สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 1-15 สิงหาคม 2567 เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวธาตุไฟในช่วง 15 วันแรก ของสิงหานี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะ เดือนสิงหานะ บางท่านที่เข้ามาฟังแล้วเนี่ยบางทีนะคะคลิปอาจจะไม่ตรงนะคะอาจจะไม่ตรง พลังงานอาจจะไม่ได้ตรงกับบางท่านก็ต้องขออภัยเพราะว่าเป็นการเปิดแบบสาธารณะ นะคะ มาดูกันค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูความรักคู่รักครอบครัวนะคะ โอ้โห สิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังจะเริ่มต้นที่คุณกำลังจะให้ความสนใจตอนนี้นะคะเรากลับมองว่ามันคือจุดเปลี่ยนนะคะมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของคุณมันอาจจะเป็นทำให้คุณได้รู้สึกว่า อย่างน้อยๆงานที่คุณกำลังจะเริ่มต้นนั้นนะมันหนึ่งส่วนแหละมาจากความคิดมาจากความสามารถส่วนตัว มาจากอะไรที่มันเขาเรียกว่า มันเป็นการริเริ่ม นะคะมันเป็นการเริ่มต้นนะคะอย่าลืมว่าช่วงนี้ดาวอาทิตย์ก็ยังได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ นะคะดาวอาทิตย์ก็ยังได้ตำแหน่งมหาจักร ก็จะมองในมุมมองว่า ชาวธาตุไฟจะมีโอกาสมากๆนะคะจะมีโอกาสมากๆในการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือคุณกำลังจะตัดสินใจลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีพรสวรรค์มากเพียงพอตรงนั้นเกิดขึ้นได้นะคะแต่บางท่านก็ยังรู้สึกถึงการโลเลการลังเลนะคะการโลเลการลังเลและชาวธาตุไฟใครที่กำลังรอคอยงานใหม่อยู่นะคะดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนะคะ อาจจะมีโอกาสได้งานแล้วอาจจะมีโอกาสได้งานมาจากใครสักคนหนึ่งที่แอบช่วยเหลือคุณอยู่ก็ได้นะคะตรงนี้ใครที่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเริ่มต้นอยากจะเปลี่ยนงานนะคะหรือกำลังรอคอยข่าวดีบางสิ่งบางอย่างอยู่เนี้ยนะในช่วงนี้อาจจะมีโอกาสมากๆเลยนะคะอาจจะมีโอกาสที่คุณจะต้องตัดสินใจว่า ฉันจะ move on ละฉันจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆละฉันจะไปเริ่มต้นที่ใหม่ละ นะคะใครรอคอยข่าวการสอบหรือการสัมภาษณ์ต่างๆนานา หรือบางท่านต้องมีเกณฑ์การเดินทางไปสอบไปสัมภาษณ์ที่ไกลๆนะคะตรงนี้ ก็อาจจะมีผลกับชาวธาตุไฟด้วยนะคะมันเป็นการต่อสู้มันเป็นการบุกเบิกมันเหมือนกับว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไหมก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากขนขวายของตัวเองด้วยล่ะนะคะนั่นก็หนึ่งส่วนแต่คุณจะมีโอกาสมากๆใครที่ต้องเดินทางเพราะมองเห็นว่ามีเกณฑ์การเดินทางนะคะใครต้องสมัครใครต้องไปสอบใครต้องไปสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่ในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะเด่นมากๆนะคะเป็นช่วงจังหวะเด่นมากๆที่คุณจะมีโอกาสนะคะมีโอกาสในการได้งานใหม่ๆเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณคาดหวัง นะคะแต่เราก็มองว่าส่วนหนึ่งมาจากได้ผู้หลักผู้ใหญ่แอบส่งเสริมอยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ ได้ผู้ใหญ่หรือหมายถึงว่าด้วยความสามารถของตัวตนของคุณก็ได้ นะคะคน บริษัทเขาก็อาจจะรองรับความสามารถคุณตรงนี้นะคะอันนั้นก็หนึ่งส่วน ส่วนใครที่ ราชการมีการเปลี่ยนแปลงมีการสอบมีการสมัครอะไรก็แล้วแต่จะมีโอกาสมากๆนะคะพวกราชการเนี่ย ส่วนสำหรับพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ มีอารมณ์ความรู้สึกว่าฉันอยากจะทำอะไรใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆนะคะอารมณ์ประมาณนั้นเพราะคุณรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงที่ผ่านมาทำไมมันเงียบ หรืออารมณ์ประมาณว่า ต่อให้ไม่เงียบแต่คุณต้องอยากจะพัฒนานะคะคุณอาจจะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ได้ค่ะแต่คุณอยากจะลงทุนธุรกิจเพิ่มอย่างเงี้ย ลงทุนสินค้าเพิ่มอย่างนี้นั่นก็คือโอกาสการสร้างรายได้ของชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟค่ะภายในครอบครัวนะคะถ้าเป็นภายในครอบครัวเนี่ยบางครั้งนะ จะรู้สึกถึงอะไรที่มัน จะมองในมุมมองแบบนี้นะ จะรู้สึกได้ไหมว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาตรงกัน นะคะได้คู่รักครอบครัว หรือกับใครก็ได้ในครอบครัวเนี่ยถ้าคุณมีลูกมีอะไรอย่างนั้นอะเวลาไม่ค่อยตรงกันหรือช่วงนี้ถ้า บางครั้งเหนื่อยกับลูกได้ไหมก็ได้ค่ะนะคะเหนื่อยกับลูก บางทีเนี่ย เป็นช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อของเขาคุณก็อยากจะให้เขาตั้งใจศึกษาเล่าเรียน นะคะอาจจะในลักษณะทำเพื่อลูกเหนื่อยเพื่อลูกในช่วงนี้อยู่เป็นกังวลนะคะเป็นกังวลว่าอู้เนี่ย เขาจะเรียนสำเร็จไหมนะคะเขาจะมีผลการเรียนที่ดีไหมบางท่านก็เป็นกังวลในเรื่องของลูกอยู่แล้วก็บางท่านมีค่าใช้จ่ายกับลูกการศึกษาเล่าเรียนนู่นนี่นั่นนะคะต่างๆนานา นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะชาวไฟ ช่วงนี้ สุขภาพอาจจะมีในเรื่องของเล็กๆน้อยๆนะคะ โรคภูมิแพ้ได้นะ โรควิงเวียนศีรษะ โรคไมเกรนโรคนอนไม่หลับโรคคิดมากนะคะชาวไฟจะเป็นแบบนั้นค่ะ ชาวไฟช่วงนี้จะมีโชคบางสิ่งบางอย่าง นะคะจะมีโชคบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณกำลังจะเกิดโอกาสใหญ่ๆบางสิ่งบางอย่างในคุณริเริ่มในคุณเริ่มต้นนะคะดาวที่เป็นมหาจักรอยู่แล้วมันเด่นอยู่แล้วนะคะมันเด่นอยู่แล้วหมายถึงว่าเหนื่อยต่อสู้นะคะอุตสาหะเพื่อความสำเร็จนะคะตรงนี้มันมีจุดเปลี่ยนค่ะนะคะมันมีจุดเปลี่ยน โอเคช่วงนี้ชาวธาตุไฟบางบ้านก็จะมีโอกาสในเรื่องของการอยากจะทำบ้านนะเท่าที่เห็น นะคะ พยายามมีความคิดแหละเราก็มองว่าคุณมีความคิดอยากจะทำบ้านอารมณ์ประมาณนั้น ส่วนบางท่าน ช่วงนี้ จะอยากจะทำบ้านเอ๊ะมันอาจจะมีการหยุดชะงักไปก่อน รอให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางก่อนได้ นะคะรอให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางอารมณ์ประมาณนั้นนะของชาวไฟ แล้วก็ ชาวไฟใครที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ระวังนิดนึงนะมีการขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้อาจจะมีการขัดแย้งกัน อาจจะมีอะไรที่มันเป็นเรื่องของการสื่อสารที่มันผิดพลาดกันหรือมันอาจจะมีในเรื่องของการทำเอกสารบางสิ่งบางอย่างในสายงานของคุณที่คุณทำนั้นน่ะมันอาจจะมีในเรื่องของ มันผิดพลาดเล็กน้อยหรือมีในเรื่องของการสื่อสารกับทีมงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะที่มันอาจจะสื่อสารแล้วต้องสื่อสารอีกอารมณ์ประมาณนั้นน่ะนะคะก็ช่วงนี้การสื่อสารก็ เรียกว่าก็ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับคนที่มีปัญหาในความรักของชาวธาตุไฟ นะใครก็ตามที่มีปัญหาในความรัก ช่วงนี้ระวังปัญหาการไม่เข้าใจกันระวังปัญหาการผิดใจกัน นะระวังปัญหาการคิดมาก คุณอาจจะรู้สึกว่าคิดมากช่วงนี้จริตหรืออารมณ์ของคุณน่ะมันเหมือนกับว่ามันคิดเยอะมันคิดมากเอ๊ะทำไมคิดว่ามันเป็นช่วงจังหวะไงนะคะเราบอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะคุณอาจจะคิดแบบว่า เอ๊ะเขามีคนนู้นไหมเขามีคนนี้ไหมอารมณ์ของคุณจะประมาณนั้นนะคะหรือคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาเปลี่ยนแปลงไปทำไมช่วงนี้เขา กับคุณทำไมสื่อสารกันมันผิดใจกันอะไรอย่างนั้นอะนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาก็ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารระวังในเรื่องของการผิดใจกันนะคะและในบางเคสระวังในบางเคสจะมีเกณฑ์การห่างเหินกันการห่างเหินอาจจะเป็นเพราะห่างเหินเพราะหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าต้องห่างเหินนะคะหรือการห่างเหินตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าสิ่งที่คุณระแคะระคายในใจนั้นน่ะ คุณไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาแปลกๆไปเขามีความลับปิดบังอะไรกับคุณหรือเปล่านั่นแหละค่ะคือการห่างเหินที่มันจะเป็นสัญญาณละว่าคุณรู้สึกได้ละว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะบางท่านกำลังจะเป็นแบบนี้อยู่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะต้องระมัดระวังในการห่างเหินระมัดระวังในเรื่องของการคิดมากระมัดระวังในเรื่องของ การมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปและที่สำคัญในบางเคสช่วงนี้นะคะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ส่วนในบางท่าน ทำไมช่วงนี้ล้าๆแปลกๆเนาะ ช่วงนี้อารมณ์ประมาณว่า เหนื่อยจังเลย ทำไมมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยๆทำไมมันรู้สึกมันดิ่งๆนะคะในเรื่องของความรัก ส่วนในบางเคส จะมองในมุมมองว่าที่ผ่านมานะคะประคับประคองความรักมากๆเลยค่ะ นะคะคือเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนคนปรบมือข้างเดียวยังไงอย่างนั้นแหละตอนนี้ทำไมใจล้าหรือการปรบมือข้างเดียวทำให้คุณได้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะยากละที่จะสานสัมพันธ์ต่อ เพราะพยายามปรับตัวก็แล้วพยายามอะไรก็แล้วตอนนี้อารมณ์เหมือนคนอยากจะยกธงขาว นะคะและสืบเนื่องว่าคุณอาจจะระแคะระคายบางสิ่งบางอย่างด้วย common sense ของคุณช่วงนี้เซนส์อาจจะแรงนะคะเซนส์อาจจะแรงที่ว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปนั่นแหละค่ะนะคะส่วนบางท่านจะมีเกณฑ์การห่างเหินจริงๆนะ การห่างเหินตรงนี้ แน่นอนค่ะเขาอาจจะมีลับลมคมในกับคุณค่ะนะคะมันทำให้ห่างเหินกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน เจ้าไฟ มาดูฝั่งเขาคนนั้นของคุณค่ะคู่กรณี3ราศีนะคะอาจจะไม่ตรง เพราะมีตั้ง3ราศี อุ้ย เขารู้อยู่ดีๆอ่ะ ไม่ว่าสถานะคุณกับเขาเนี่ยหรือสภาวะระหว่างคุณกับเขาก่อนหน้านี้มันมีปัญหากันมาก่อนยาวนานขนาดไหนก็ตามแต่อารมณ์ของเขามันรู้สึกของการเบื่อหน่ายแต่แล้วก็อยู่ดีๆเขาตัดสินใจจะปุบปับเลยหุนหันพลันแล่นได้ไหมหุนหันพลันแล่นได้หรือการตัดสินใจปุบปับของเขาก็ได้เป็นการตัดสินใจในลักษณะที่ว่าเงียบ นะคะไม่ติดต่อไม่สื่อสาร อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาระหว่างเขากับคุณเนี่ยมันเข้ากันไม่ค่อยได้ หรือ เขากับคุณมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่รู้สึกได้อะว่าการไปต่อหรือความสัมพันธ์ที่มันจะก้าวหน้าเนี่ยมันหยุดชะงักลง นะคะ แล้วก็ในบางเคสเป็นการตัดสินใจจบค่ะ คนของคุณอะ จบเพราะการเบื่อหน่าย จบเพราะสภาวะ นะคะตรงนี้ไม่ได้มองว่าชาวไฟผิดแต่มันเป็นการเบื่อของเขาเองนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่า เขาต้องการทางเลือกใหม่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องการ ความรักที่มันก้าวหน้าความรักที่มันมีการคืบหน้าบ้างนะคะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวก็มีปัญหาเดี๋ยวก็มีปัญหาเดี๋ยวก็มีในเรื่องของการระแคะระคายกันอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะคะแต่ตรงเนี้ย ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดคุณไม่ระแคะระคายหรอกก็เลยมองว่าเขาต้องมีอะไรผิดนะต้องมีอะไรผิดแต่การตัดสินใจของเขาครั้งนี้มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะรู้สึกว่า พอแล้ว นะคะ แล้วก็ปุบปับด้วย นะคะแล้วก็ปุบปับด้วยตรงนี้ และที่สำคัญค่ะ มีตัวเลือกค่ะ เขาอาจจะมีกิ๊กกัก หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาพอใจในการคบใครก็ได้ ถ้าเขาไม่อยากจะคบกับคุณเขารู้สึกว่าเขาอยากจะคบใครก็ได้ นะคะ มันเป็นความพึงพอใจของเขาหรือการที่เขาอยากจะคบใครอาจจะเป็นเพราะเขายังไม่พร้อมตัดสินใจอะไรกับคุณยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณได้ใดๆทั้งนั้นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าระหว่างคุณกับเขาว่าความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งหยุดชะงักนะคะหยุดชะงักแต่ครั้งนี้เราก็มองว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้าง จะเด็ดเดี่ยวพอสมควรนะคะ หรือการที่เขา move on เขาอาจจะรู้สึกว่าระหว่างเขากับคุณมันไม่เหมาะสมกันก็ได้ เข้ากันไม่ได้ หรือยากที่จะไปต่อหรือยากที่จะชัดเจน ความในใจของชาวไฟ ในใจของคุณน่ะ ใครที่กำลังมีปัญหาคุณตังหงิดตังหงิดคุณพยายามจะส่องเขาให้ได้ละ พยายามอยากจะรับรู้ให้ได้ละว่าที่เขาเปลี่ยนแปลงไปเพราะอะไร นะคะแล้วไอ้ความพยายามของคุณน่ะบังเอิญว่าคุณไปรับรู้ ทำให้คุณรู้สึกว่าอ๋อที่คุณคิดมาก่อนหน้านี้ มันใช่ละ หรือที่คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มทำใจมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเฮ้ยถ้าฉันรับรู้แล้วมันจะต้องเป็นยังไงคุณอาจจะเริ่มทำใจมาก่อนแต่พอทำใจมาก่อนแต่พอคราวรับรู้จริงๆมันก็ทำใจยากพอสมควร นะครับทำใจยากพอสมควรถ้าความรักตรงนี้มันจะต้องพัง เหมือนกับบางท่านน่ะเตรียมทำใจแล้วล่ะว่าถ้าฉันรับรู้ฉันต้อง ทำใจให้ได้แต่บังเอิญว่าพอรับรู้มันทำใจไม่ได้ไง นะคะแต่การรับรู้ตรงนี้จะทำให้ความรักของคุณหรือใจของคุณคุณรู้สึกคุณผิดหวังมากๆนะถึงได้มองว่าช่วงนี้ชาวไฟเนี่ย มีอะไรที่ มันดาวๆนะมันมีอะไรที่มันแปรปรวนมันมีอะไรที่มันเครียดนะคะ รับรู้แล้วนี่ว่ามีทางเลือกแล้วนี่ นะคะรับรู้แล้วมิน่าล่ะทำไมพักหลังเขาเปลี่ยนแปลงไปเขาเย็นชาเขาเฉยชาเขาไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบหรือความหวานแหววของเขาที่เขามีให้เขาไม่หวานแหววแล้ว นะคะตรงนั้นน่ะก็เลย ถ้าจะฟ้องมาแบบนี้ ถ้าจะฟ้องมาแบบนี้แล้วก็ เชื่อว่าช่วงนี้ชาวธาตุไฟก็คงรู้สถานะตัวเองแล้วล่ะ นะคะรู้สถานะตัวเองแล้วว่ามันสงสัยมันต้องต่างคนต่างอยู่ละ นะคะ มีตัวเลือก มีทางเลือก ในเมื่อเขามีตัวเลือกในเมื่อเขามีทางเลือก คุณก็อาจจะคิดนะว่าโอเคเขาอาจจะคิดว่าคนอื่นเหมาะสมกับเขาละมั้งอารมณ์ประมาณนั้นแต่ส่วนตัวเองเหรอสิ่งที่คุณเตรียมใจสิ่งที่คุณ ทำใจไว้ก่อนที่จะรับรู้ มันทำใจยากนิดนึงมันก็อาจจะเป็นบาดแผลนิดนึงมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่ดีๆอ่ะนะคะมันวูบลงมาเลยใจอ่ะนะคะ โอเค หรือมองในมุมดีๆ ชาวไฟรู้สึกว่าอ่ะในเมื่อเขาอยากจะมีทางเลือกใหม่ใช่ไหมเสียเวลากันมามากพอแล้วนะคะเบื่อกันด้วยเซ็งกันด้วยเสียเวลาเหลือเกินกับความรักครั้งนี้คิดว่ามันจะใช่ละ นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันก็เป็นบาดแผลของคุณแหละมันก็อาจจะเจ็บสำหรับคุณแหละนะคะเพียงแต่คุณอาจจะคิดได้ก็ได้ว่าโอเคงั้นอย่างนี้เรากับเขาเขากับคุณคงไม่เหมาะสมกันหรอกนะคะถ้าเขาเป็นคนที่ไม่แคร์อะไรถ้าเขาเป็นคนที่ไม่รู้จักจริงจังอะไรหรือเขาเป็นคนที่ยังมีรักเผื่อเลือกนะคะยังมีรักเผื่อเลือกหรือเขาต้องการความสบายใจของเขาอ่ะคุณก็อาจจะรู้สึกว่า งั้นก็พอเถอะฉันเหนื่อยละฉันปรบมือมาเยอะฉันพยายามมาเยอะละพอสมควร มาดูฝั่งเขากันค่ะ โอ้โห จบ สรุปในใจก็จบ แนวโน้มความเป็นไปได้ก็จบ หักหลัง ตัดสินใจไปชัดเจนกับคนอื่น คนที่เรามองว่าเขาน่าจะมีการติดต่อพูดคุยกันไว้อยู่แล้ว นะคะที่เขาปกปิดปิดบังคุณอะไหนๆก็รู้แล้วนี่ พอรู้แล้วมันก็ยิ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะง่ายดายสำหรับเขามากเลย ง่ายดายสำหรับเขามากที่เขาจะเลือกตัดสินใจโอเคพอละจบละระหว่างคุณกับเขานะคะตรงนี้หรืออารมณ์ประมาณว่าเขายังไงใดๆก็ยังไม่ชอบถ้าเขาคบหาสมาคมกับคุณ คบค้าสมาคมกับคุณโดยที่ไม่มีเงื่อนไข โดยที่ไม่มีความชัดเจนเขายิ่งเปลี่ยนแปลงง่ายดายค่ะเพราะเขารู้สึกว่าชีวิตนี้มันยังมีวันข้างหน้าชีวิตนี้เขายังได้ค้นพบคนอื่น นะคะชีวิตนี้เขายังอยากจะใช้ชีวิตโสดหรืออยากจะใช้ชีวิตลั่นลาหรืออยากจะมีทางเลือกโดยที่ยังไม่ยึดติดกับใครก็ได้ถึงได้มองว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้แคร์อะไรแคร์แต่ตัวเองแคร์แต่ความรู้สึกของตัวเองแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้ไม่เป็นไรเขาจบกับคุณเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็ได้ดีเองแหละเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็อาจจะมีใครดีๆเองแหละนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้ เหมือนกับว่า ไม่แคร์ดีกว่าไหมนะคะเหมือนกับว่าไม่แคร์แล้วก็ในบางเคสอะต่อให้คุณเป็นตัวจริงเสียงจริงกับเขาเนี่ย เรามองว่าเขาจะไปติดพันใครไม่ทราบได้นะอาจจะไปติดพันคนมีตำหนิก็ได้ นะคะเนี่ยเท่าที่เห็น มีตำหนิไม่เท่าไหร่ไปติดพันคนที่เขามีเจ้าของนะสิ มันอาจจะมีอะไรที่ว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยพักหลังไม่มีการเติมเต็มกัน นะคะคุยกันไม่ค่อยลงรอยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือไม่ค่อยมีเวลาคุยกันหรือไม่มีเวลาที่จะสื่อสารกันไม่มีเวลาที่จะพบปะกันใครที่เป็นแฟนกันมันก็เลยเป็นช่องว่างพอเป็นช่องว่างปุ๊บเขาก็พอมีคนใหม่เข้ามาเสียบนะเขาก็อยากจะลองของนะคะมันเป็นขึ้นมาให้ว่าคำว่าลองของอยากจะเริ่มต้นคุยกับคนอื่นดูในเมื่อคุณรับรู้แล้วนะคะในเมื่อคุณรับรู้แล้วมันก็ยิ่งเข้าทางเขาใหญ่เลย นะคะตรงนี้ อุ้ย ตกใจ ไพ่ลื่นมาก ขออภัยค่ะ ถ้าต้องการความสุขของความรัก ในเมื่อคุณรับทราบแล้วว่าในความสัมพันธ์ของคุณมีส่วนเกินเข้ามา แล้วถ้าคุณมัวแต่ไปส่องไปดู นะคะ คุณจะมองในมุมแบบนี้ถ้าคุณมัวแต่ไปส่องไปดูคุณก็ move on ไม่ได้เนี่ยไพ่เขาตอบมาให้แล้ว นะคะเลิกส่องเลิกดูซะ ให้โอกาสกับตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเองลองเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ ออกจากเงาดำออกจากหลุมดำ นะคะออกจากความรักที่มันวนลูปออกจากความรักที่มันเป็นทุกข์ถ้ามัวแต่ไปยึดติดยึดมั่นคุณก็จะไม่มีความสุขคุณก็จะยึดติดยึดมั่นอยู่ขณะนี้นะคะแต่ใดๆก็แล้วแต่นะคะบทสรุปความรักครั้งนี้ใครที่รู้สึกถึงความไม่ชัดเจนใครรู้สึกถึงการปกปิดปิดบังใครรู้สึกถึงการว่าเขาต้องมีความลับไม่ซื่อสัตย์กับคุณการที่คุณได้ไปส่องอะไรคุณจะได้รู้บางสิ่งบางอย่างนะกับการเปลี่ยนแปลงไป ทางเลือกใหม่เกิดขึ้นค่ะบทสรุปความรักครั้งนี้ นะสามารถทำอะไรได้ล่ะ สามารถทำอะไรได้ สามารถทำได้อย่างเดียว ตัวเองต้องมีอนาคตตัวเองต้องมองอนาคตของตัวเองเผื่อใจไว้สำหรับอนาคตของตัวเองนะคะอย่าปิดกั้นตัวเองอนาคตของตัวเองยังมีทางเลือกใหม่ตัวเองยังมีโอกาสมีใครมามอบรักไม่ใช่เป็นฝ่ายคุณไปมอบรักให้กับใครแล้วเป็นการมอบรักแบบ มันไร้ค่าการมอบรักก็ต้องมานั่งทนทุกข์นะคะ สามารถจัดการชีวิตของตัวเองได้ค่ะ ชาวไฟ ในเมื่อเขาอยากจะไปชัดเจนกับคนอื่น เราอย่ามัวแต่ไปรักกับคนที่เขาไปชัดเจนกับคนอื่น นะคะ อย่ามัวแต่เศร้า กับคนที่เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้ว ชีวิตเป็นของตัวเองต้องเข้มแข็ง ชาวโสด ชาวโสดไฟ โอ้โห มีคนเข้ามานะ แต่คุณตะกิดตะขวงใจว่าความรักที่เข้ามาเนี้ยเปย์คุณหรือเปล่าหรือคุณจะต้องไปเปย์เขาหรือเปล่า นะคะมีความรักเข้ามาค่ะ หรือคุณคาดหวังแบบนี้ก็ได้มองในมุมกลับ คุณคาดหวังว่าคุณอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่สามารถเข้ามาส่งเสริมชีวิตคุณช่วงนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายก็แล้วแต่คุณก็ต้องการคนส่งเสริมชีวิตของคุณช่วงนี้ นะคะหรือบางท่านจะเป็นแบบนี้ที่ผ่านมาคุณเจอรักแบบมีผลประโยชน์ทำให้ทุกวันนี้คุณรู้สึกว่า คุณก็อาจจะหวังแหละคุณก็อาจจะอยากจะบอกว่าเปิดใจแหละแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณก็อยู่ได้ นะคะคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวตนของคุณเองแต่ถ้าถามว่าถ้ามีรักดีๆเข้ามาคุณจะเปิดใจไหมคุณก็สามารถเปิดใจแต่ถ้ารักแบบว่าเข้ามาแบบในรูปแบบผลประโยชน์ ในรูปแบบว่ามีอะไรกำกวมในรูปแบบที่ไม่ชัดเจนคุณไม่ต้องการคุณจะไม่เสียเวลานะคะคุณจะไม่เสียเวลา เพราะสิ่งสำคัญตอนนี้ของชาวธาตุไฟอ่ะ คุณไม่ได้เอาเรื่องของความรักมาเป็นแบบว่าโอ้โห นะคะมาเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่ไม่ใช่ว่าพอมีรักเข้ามาไม่เปิดใจมีรักเข้ามาคุณก็คุยนะคะแต่เรื่องใหญ่ในชีวิตของคุณอ่ะมันคือความสำเร็จคือโอกาสคือความก้าวหน้าคือความเจริญ ก็เลยมองในมุมมองว่าถ้ามีต้องส่งเสริมกันและกัน นะคะหรือถ้ามีต้องไม่เดือดร้อนอะไรคุณบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็บางเคสเผลอๆจะโชคดีตรงที่ว่าคุณได้พบรักทางไกลด้วยนะ หรือรักมาจากเปลี่ยนแปลงงาน นะรักมาจากการเปลี่ยนแปลงงานได้ รักทางไกลได้ทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ โอ้โห ใครเดินทางช่วงนี้ ชาวไฟ ใครต้องเดินทางช่วงนี้ใครต้องไปติดต่องานช่วงนี้ใครต้องไปเริ่มงานใหม่ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังได้มิตรภาพใหม่ๆมาจากแบบนี้ นะ เรื่องของทางไกลได้การเปลี่ยนแปลงงานได้การต้องเดินทางไปติดต่องานได้นะคะหรือการไปเริ่มงานใหม่ได้คุณกำลังจะเจอรักแบบนี้นะคะ ชาวไฟมีอีกหนึ่งอย่างใครที่เจอแล้ว แต่คาดหวังว่าเอ๊ะเขาจะ support คุณไหมเขาจะเปย์คุณไหมเขาจะอุปถัมภ์คุณไหมคนคนนี้ค่อนข้างจะเคี่ยว นะคะต้องบอกก่อนนะว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะเคี่ยว ค่อนข้างจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด นะคะ ถ้าจะหวังการเปย์จากเขา ถ้าแรกๆอาจจะเปย์ แต่ก็ไม่ได้เปย์เยอะเท่าที่เห็น หรือถ้าหวังเปย์ เขาเป็นคนตระหนี่เขาเป็นคนเคี่ยวค่ะถ้าคุณหวังเปย์ นะคะ เขาสามารถมีคำพูดเขาสามารถมีคำพูดหวานล้อมคุณได้อะ แต่ถ้าเปย์เคี่ยวต้องบอกไว้ก่อนนะถ้าใครอยากจะพบรักสายเปย์คนนี้เคี่ยว นะคะแต่ถ้าเป็นความรักเลยโอเคไหมก็น่าจะโอเคอยู่นะคะถ้าชอบพอเขาในลักษณะความรักเนี่ย นะคะ สร้างความหวังให้กับคุณได้ไหมก็น่าจะสร้างความหวังให้กับคุณได้แหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะมองว่า แบบนั้นจะมองว่าคนที่เข้ามาหาคุณเขาก็ไม่ได้พร้อมจะชัดเจนกับคุณซะทีเดียว นะคะยังไม่ได้มีความพร้อมจะชัดเจนกับคุณซะทีเดียวคือลองของเอาง่ายๆคือคำว่าลองของหรือลองคุยกันดูก่อนนะคะยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรมากมายเป็นการคุยกันก่อนเป็นการพูดคุยกันก่อนเป็นการพูดคุยกันดูว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จะส่งเสริมกันไหมจะเข้ากันได้ดีไหมเราก็เลยมองว่าทั้งคู่เลยค่ะต่างในใจลึกๆต่างคนต่างอยากจะให้กันและกัน support นะคะ ถ้าปรารถนาจะเจอสายเปย์ค่อนข้างจะเคี่ยวนะ ถ้าไพ่เขาพูดมาแบบนี้ก็ต้องเอ่ยแต่ใครที่ว่าไม่ต้องการ ขอรักแบบบริสุทธิ์ใจโอ้สมัยนี้ ถ้าคุณต้องการรักแบบบริสุทธิ์ใจ โอเคค่ะต่างคนต่างแฟร์ได้ไหมได้ต่างคนต่างแฟร์อันนี้ได้เลยค่ะถ้าต้องการความรักที่แฟร์ นะคะ สุดท้ายได้สุดก็ต้องดูกันไปก่อนค่ะช่วงนี้ เป็นการดูกันไปเป็นการดูว่าเรากับเขาเนี่ยเข้ากันได้ดีหรือเปล่า นะคะเป็นการดูว่าเขามีความจริงจังจริงใจหรือเปล่าเป็นการดูว่าเขาสามารถเข้ากับคุณเนี่ยสามารถส่งเสริมกันได้หรือเปล่าถ้าไม่ส่งเสริมคุณสามารถเปลี่ยนใจได้ ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดคุณก็สามารถเปลี่ยนใจได้คุณอาจจะให้เขาแค่ลักษณะแค่ว่าเป็นคนคุยค่อยๆคุยกันไปเป็นมิตรภาพกันไปนะคะชาวโสดนะ อาจจะมีรักมาในรูปแบบแบบนี้นะ ชาวโสด ส่วนบางท่าน นะบางท่านรู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไรนะเราลองเปิดใจนะขอแค่คุยในลักษณะมิตรภาพ นะคะส่งเสริมกันและกันนะคะคุยกันแล้วสบายใจถ้าคุณขอแค่ระดับนั้นโอเคทางรักความรักครั้งนี้มีโอกาสค่ะถ้าเอาระดับนั้น นะคะมีโอกาสสานสัมพันธ์มีโอกาสเป็นมิตรภาพต่อกัน นะคะแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนไปถึงไหน จะมองในมุมมองว่าก็ยังไม่ชัดเจนไปถึงไหนจะมองว่าแฟร์ต่อกันดีกว่าต่างคนต่างอิสระต่างคนต่างคุยกันแบบสบายใจนะคะในช่วงของครึ่งเดือนนี้ ขอดูสรุปใบนี้สำหรับนี้ดีกว่า โอ้โห โอ้โห ถ้าจะต้องการความชัวร์ชัดเจนกับใครคนคนนั้นต้องมีฐานะ มีเงิน เอาง่ายๆนะ พูดตรงๆหรือคนคนนั้นต้องไม่มาเดือดร้อนคุณ นะคะต้องไม่มาเดือดร้อนคุณหรือถ้ามองในมุมที่แบบว่าไม่ต้องการ support ไม่ต้องการ support อันนั้นอะได้อยู่แต่ถ้าต้องการแบบว่าสถานะ คิดว่ายังไม่ใช่ นะคะชาวโสด หรือความรักครั้งนี้จะมองอีกหนึ่งมุมมองคือมันมีผลประโยชน์ร่วมกัน แต่แฟร์ต่อกันได้หมดนะคะชาวโสด วันใดที่มั่นใจอ่ะค่อยตัดสินใจเปิดใจก็ได้ตอนนี้เรามองว่าชาวไฟ15วันนี้ยังก้ำกึ่งกับความรักครั้งนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้คิดว่ายังเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะคะคิดว่าแบบว่าเอ๊ะยังก้ำกึ่งอยู่ยังไม่แน่ใจ นะแต่วันใดที่คุณรู้สึกคุณมั่นใจแล้วว่าเขาเข้ามาคนนี้สามารถดู ถ้าเข้ามาในลักษณะที่ดีเข้ามาในลักษณะที่ ทำให้คุณไว้เนื้อเชื่อใจแล้วอันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงนะคะค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะนะคะอีกอย่างนึงเขาจะฟ้องมาว่าบางครั้งบางคราวนะคะ ความรัก นะครับความรักสเปคอย่างเดียวก็กินไม่ได้สำหรับคุณด้วยเขาฟ้องมาแบบนี้นะสเปคอย่างเดียวกินไม่ได้สำหรับคุณค่ะต้องเข้ามาส่งเสริมคุณหรืออยู่เบื้องหลังอะไรคุณบางสิ่งบางอย่างความสำเร็จคุณบางสิ่งบางอย่าง นะคะโอเค ครบแล้วนะคะชาวโสดเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะทำไมความรักครั้งนี้มันแปลกๆนะคะชาวโสดก็ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเราเปิดใจเป็นมิตรภาพได้เอาที่แฟร์ๆต่อกันแล้วค่อยวันใดวันหนึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าคนเนี้ยที่คุณเลือกแล้วอ่ะเขาใช่นะคะอันนั้นค่อยแบบเขาเรียกว่า ค่อยเปิดใจแบบเต็มตัว นะคะค่อยเปิดใจแบบเต็มตัวได้แต่ส่วนหนึ่งเลยค่ะของชาวไฟความรักอย่างเดียวคุณกินไม่ได้ตอนนี้นะโอเคน่าจะประมาณนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขความโชคดีใน15วันนี้เราไว้ไปติดตามนะคะคลิปความรักครึ่งเดือนหลังสิงหานู่นนะคะ ช่วงนี้ทยอยลงคลิปพิเศษไปแล้วนี่นะคะลงไปเรียบร้อยแล้วคลิปคนโสดนะคลิปคนโสดก็ไปติดตามกันได้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแป๊บๆก็สิงหาแล้วเดี๋ยวแป๊บๆก็จะสิ้นปีแล้วนะคะใครที่คิด หวังมุ่งหวังทำอะไรโดยเฉพาะมองเห็นตรงนี้ในตำแหน่งไพ่เนี่ยมันก็ฟ้องในเรื่องของงานด้วยนะฟ้องในเรื่องของการเริ่มการบุกเบิกอะไรใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่โอกาสมันมาขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ